เผยคฤหาสน์หรู มดดำพื้นที่ 5 ไร่ มีทั้งน้ำตก สนามกอล์ฟ เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักจริงๆสำหรับมดดำคชาภา น้ำพักน้ำแรงของมดดำคชาภาที่ขยันทำงานจนสามารถสร้างบ้านหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้ เริ่มจากโซนสวนก็ไม่ธรรมดาแล้ว ถูกจัดไว้อย่างยิ่งใหญ่ที่มีบ่อน้ำ น้ำตก รูปปั้นพญานาค และมีระบบไอน้ำสร้างบรรยากาศถูกจัดไว้อย่างร่มรื่น และรวมถึงกล้วยด่างราคา 500,000 ต่อมามดดำก็พาไปดูโซนที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาคือสนามหญ้าขนาดใหญ่ที่มีขนาดกว้างขวาง และอลังมีสนามกอล์ฟอยู่ในบ้านทำเอาแจ็คถึงกับร้องโอ้โหเลยทีเดียว ขณะที่มดดำบอกว่าหมดตัวแล้วทำบ้านจนหมดตัวแล้ว มดดำยังพาไปดูภายในบ้านที่ตกแต่งไว้อย่างหรูหรา อีกทั้งยังมีตู้แช่ไวน์ขนาดใหญ่ ต่อมามดดำพาไปดูโซนสระว่ายน้ำอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นกัน มีทั้งสระผู้ใหญ่และสระเด็กที่สร้างไว้ให้หลานๆ โดยมดดำเผยว่าใช้เวลาสร้าง 10 ปี ตั้งแต่สมัยตื่นมาคุยเชื่อไหมเป็นการสร้างมา 10 ปีแล้ว ยังไม่เสร็จเลย ไม่ใช่ช่างหนีนะ ไม่มีตังค์จ้าง มีตังค์ก็สร้างไปเรื่อยๆ พอเห็นส่วนที่เสร็จก็หายเหนื่อย ซึ่งบอกก่อนว่าบ้านหลังนี้ทำให้พ่อ แต่เป็นชื่อของมดดำ ภายในบ้านมีบ้านสร้างแยกให้คนในครอบครัวอยู่กันคนละหลัง เรียกได้ว่าจัดเต็มกว่าบ้านที่ลาดพร้าว มีทั้งสวน น้ำตก บ่อน้ำ สนามกอล์ฟ สระว่ายน้ำ มีทั้งของเด็กและของผู้ใหญ่ ซึ่งแค่สวนก็มีมูลค่า10 ล้านแล้ว